สะกดคำฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือ ฝั่งไหนผิดครับ ไม่ผิดใช่ไหมถูกหมดเลยป่ะอ่าถูกหมดเลยยกเว้น S O X นะครับ อันนี้ผิดอยู่คำเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นทีมเบสบอลนะฮะที่เหลือถูกหมดเลย แต่ถ้า tire ล้อแบบซ้ายมือ color สีแบบซ้ายมือ gray สีเทาแบบซ้ายมือ program รายการแบบซ้ายมือมี M E ด้วยเนี่ย ไปพิมพ์ใน Microsoft Word สิ่งที่เราจะได้แถมคือ ขีดสีแดงกึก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 เพราะเผอิญว่าพ่อบิลเกตส์เป็นคนอเมริกันเสียใจด้วยนะครับ แต่ถามว่าผิดป่ะ ไม่ผิดนะ ยืนยันไม่ผิดนะอ่าแต่ว่ามันเป็นความความเนื้อออกว่าแบบเออเขาอิสระเว้ยดินแดนแห่งเสรีภาพเว้ยอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เด็กไทยหลายๆคนจะต้องปวดหัวกับการแบ่งระหว่าง English British English กับ American English เรื่องใหญ่ไหมไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อกี้นี่แค่ spelling เรื่องเล็กมาก เจอคำที่มันหลุดกันเลยดีกว่า ตัวอย่างเช่น รถไฟใต้ดินภาษาอังกฤษแบบอเมริกันเราเรียกว่า sub คนอังกฤษจะเรียกว่า underground train เป็นคำสามัญครับ คือด้วยตัว T T U T U B E tube นั่นเองนะครับ elevator ครับ คือแบบ American English คนอังกฤษจะเรียกว่าเก่งมาก boyfriend หรือ girlfriend ทุกวันนี้จริงๆ มันสากลนะ คนอังกฤษก็เรียกว่า boyfriend หรือ girlfriend ของตัวเองนะครับ แต่สมัยหนึ่งรู้ไหมว่าคนอังกฤษเรียกแฟนของตัวเองว่าอะไร เรียกแฟนว่า แฟนไง เคยแปลกใจไหมว่าทำไมเด็กไทยถึงเรียกไอ้หนุ่มที่มันเดินมาตามรอยต้อยต้อยต้อยว่าแฟน เพราะคนอังกฤษสมัยก่อนเรียกแฟนว่าแฟนนั่นเอง เคยสังเกตไหมว่าคนอังกฤษเรียกประเทศอังกฤษภาษาอังกฤษคืออะไรครับ Eng England ใช่ไหมชาวอังกฤษ adjective ขยายคือ Eng English แต่ทำไมคนไทยเรียกอังกฤษว่าอังกฤษ เพราะฝรั่งเศสเรียกคนอังกฤษว่า Anglais เราจึงเรียกตามที่ฝรั่งเศสเรียกอังกฤษ เราไม่เรียกว่าคน English เราเรียกว่าคนอังกฤษจริงป่ะฮะนี่นี่คือตัวอย่างของของเอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ การตั้งคำถาม และการที่สำคัญกว่านั้นคือการหาคำตอบให้เจอครับ เนี่ยนี่ตัวอย่างฮะแฟนฮะใกล้ตัวป่ะใครใครใครยังไม่มีแฟนขอเบอร์อ่าเออจะว่าผู้ชายไม่เอาแต่ diaper นะครับ เป็นผ้าอ้อมแบบ American English British English จะเรียกว่า Pampers เป็นยี่ห้อจ้าที่รัก ฉันใดฉันนั้นกับ MamyPoko เลย เราต้องการคำว่า nappy ครับ eraser คือยางลบ American English British English จะเรียกว่า rubber ง่ายอันนี้โอเค ที วี ว่าสั้นแล้วคนอังกฤษเรียกสิ่งนี้ว่า Would you just turn on the telly, will you? Telly สั้นกว่านั้นไหมอันนี้มันสุด pants pants ใน American English จะถูกแปลว่ากางเกงใด ๆ อังกฤษจะต้องเป็น trousers เพราะถ้าคนอังกฤษพูดว่า pants จะถูกแปลกลับว่า กกนทันที ทันทีแพทริกไอเด็กที่เล่น English Breakfast ด้วยกันเราต้องเปลี่ยนตัวละคร โอเคแพท uh, we have to change character so um, you wanna take your pants off? No way ไม่ออกหรอกทำไมอ่ะโอ้ยเขาคงคิดว่าไอ้ตอนนั้นทำกันใหม่ๆด้วยนึกว่าไอ้แว่นนี่มันโรคจิตเพราะมันจะให้ถอดจนกระทั่งบ๊อบบี้พ่อเขามาเข้าเคลียร์ให้บอกเฮ้ยมันงี้ ไอ้แพทเนี่ยเอ่อคือพี่เต้จะให้ถอด pants ซึ่งเท่ากับ trousers นะไอ้ pants ที่เท่ากับกางเกงในอะมึงใส่ไว้นะลูกนะไม่มีใครอยากดูมึงหรอกก็ว่ากันไปนะมันก็มันก็มันก็เป็นความตลกที่มันเกิดขึ้นได้นะฮะนี่มันก็มันก็เป็นเรื่องจริงเออหมื่นละ <laughs> นะครับที่มันเอ่อมันมันก็มีอยู่นะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องของเราพี่เต้บอกว่าให้เรียนรู้จากสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัว สิ่งที่อยู่รอบตัว น้องๆคนไหนครับที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด แล้วต้องโอนเงินมาบ้างครับ มีป่ะ โอเค เราจะรู้จักกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งเจอกันอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยพี่เอครับ เอ ที เอ็ม เคยแวะถามไหม A จ้า A ชื่อจริงชื่ออะไรลูก เคยถามไหม เอ ที เอ็ม ย่อมาจาก N N Automatic อะครับ N N เกือบแล้ว N N Automated แค่นี้เสียเวลาอีกนิดเดียวว่าเฮ้ยไอ เอ ที เอ็ม A มันย่อมาจากอะไรวะเนี่ยนะครับ จะทำให้เราได้ความรู้อีกว่านอกจากคำว่า auto automatic แล้ว automated ก็แปลว่าอัตโนมัติได้ด้วย เครื่องจ่ายเงิน teller ไม่ใช่บอกนะ teller จ่ายเงินอัตโนมัติอ่ะอีกนิดนึงใครทำกับข้าวเองคงทราบใช่ไหมครับว่า แอล พี จี ย่อมาจาก อันนี้ง่ายอันนี้ไอ้อันนี้ใช่ไหมฮะเป็นถูกกระทำให้เป็นของเหลว แก๊สปิโตรเลียมที่ถูกทำให้เป็นของเหลวอะไรประมาณนี้นะอันนี้อันนี้มันกว่า อันนี้มันกว่า ขอภาษาไทยหนึ่งคำภาษาไทยหนึ่งคำครับ เอ็น จี วี คือ ขออีกที เอ็น จี วี คือไปไปขอภาษาไทยหนึ่งคำพอคำเดียวพยางค์เดียว เอ็น จี วี คือ gas N N อีกที เอ็น จี วี คืออ้าวละก๊าซ N N พอกันนะฮะแก๊สก๊าซไม่ต่างนะฮะเราไม่ได้เล่นเรื่องสำเนียง แต่ว่า เอ็น จี วี มันย่อมาจาก natural gas vehicle แปลจากหลังมามาหน้า แปลว่ามันคือยานพาหนะ <gasps> ที่ใช้แก๊สธรรมชาติ แปลว่าโดยหลักการแล้ว เวลาหนูเลี้ยวรถเข้าไปในปั๊มปตทแล้วบอกน้อง เอ็น จี วี เต็มถัง เด็กมันจะต้องเอารถอีกคันพยายามยัดเข้าไปในท้ายรถเรา ถ้าแปลกันตรงๆ แต่คนไทยก็ติดพ่วงคำว่าแก๊ส เอ็น จี วี ซึ่งจะเป็นแก๊สสำหรับ เอ็น จี วี เพราะ V มันคือ vehicle อะไรก็ว่ากันไป เพราะสิ่งที่เราเติมจริงคือ ซี เอ็น จี compressed natural gas แก๊สธรรมชาติบีบอัด เห็นไหมฮะ นี่นี่คือตัวอย่างว่าทุกคนว่าอ๋อ เอ็น จี วี อะคืออะไรอะแม่ เอานะมันดีต่อโลกเติมไปโอเค พี่ เอ็น จี วี คืออะไร เอานะเขาจะไปทำรถเมล์สี่พันคันแล้วให้เขาทำไปโอเค อะไรเงี้ยคือคือคือไอ้ question mark เล็กๆ ที่มันเกิดหายหมดเลย อันตรายมากนะครับ มนุษยชาติเนี่ยอยู่ด้วยเหตุผลได้ถึงวันนี้นะเพราะว่าเกิดจากการตั้งคำถามนะฮะแต่ทุกวันนี้เราจะเหมือนจะถูกถูก manipulate ให้ให้เชื่อตามกระแสหลักทุกอย่างที่เขาสั่งมาอย่างนี้ดีกระแสนี้อะไรเงี้ยมันมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราอาจจะสูญเสีย ในจุดของความคิดไปหรือเปล่านะฮะก็ตั้งคำถามอยู่นิดนึงโอเคได้พี่เต้พี่เต้บอกให้เรียนรู้จากสิ่งรอบๆตัวได้เลยหนูหนูเริ่มวันนี้เลยพี่นี่ไง สิ่งเหล่านี้อยู่รอบตัวหนู อ้าว ใช่ปะล่ะ เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย ใช่ปะ มันก็มันก็ A ถึง Z ผสมผสมไปมาก็ได้เนี่ยภาษาอังกฤษไง แต่ถามว่านี่เป็นคำที่เป็นทางการไหมครับ ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ Xerox ยังมีคนเข้าใจอยู่นะฮะว่า Xerox แปลว่า verb to ถ่ายเอกสาร ซึ่งไม่ใช่ เพราะ Xerox จะต้องเป็นคำว่า photocopy Fab เนี่ยมันเป็นยี่ห้อ ที่เราต้องการคือ detergent นึกถึงความเป็นจริง นึกถึงความเป็นจริงเราเราเอาแบบแมนๆเลยนะ เดินเข้าไปในร้านขายของชำพี่แฟบซองหนึ่งถ้าสมมติคนขายมันยื่น attack ให้เนี่ย เราจะบอกพี่ผมบอกแฟบไหม มันก็เอาอยู่ดีใช่ป่ะ เพราะมันถูกนั่นกลมกลืนไปแล้วว่าแฟบเท่ากับผงซักฟอก ไม่ต่างจากคนเวียดนาม ดูไหมคนเวียดนามเรียกรถจักรยานยนต์ว่าอะไร Honda ไม่ว่ามันจะยี่ห้ออะไรก็ตามแต่มันคือ Honda Yamaha Fino มันคือ Honda จริง ๆ จริงๆ ทิชชู่แปลว่าเนื้อเยื่อนะจ๊ะ tissue paper คือกระดาษฟืดๆ ไว้ว่ากันนะฮะ Scotch-Brite บอกบ๊อบ คุณวรเทพที่เราไปฟังบ๊อบ Scotch-Brite ภาษาอังกฤษจริงๆ คืออะไรวะ บ๊อบบอก โอ้โห ตายแล้ว เกิดมา สี่สิบหก ปีกูว่าเจอ สาม เอ็ม แล้วว่าจำความได้ แล้วมันคืออะไรอะบ๊อบ แพนสควอเรอร์แล้วกัน ใกล้เคียงสุดอ๋อโอเค ตามนั้น ยี่ห้อนะครับ Pampers พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้คือ diaper Maggi ไม่ใช่ทุกประเทศในโลกนี้จะมีแม็กกี้ขายจงจำไว้เสียด้วยนะครับฝรั่งแลกเปลี่ยนมาที่บ้านเรามาเที่ยว ตื่นเช้าก็มาไอ้เราจะเอาใจนะฮะน้องผู้หญิงก็เดินเข้าไปในห้องไอ้ฝรั่งเพิ่งตื่น you want some Maggi on your egg ฝรั่งด้วยความที่ไม่รู้แล้วมันจะเจ็บไหมอ่ะอ่าก็ว่ากันไปนะครับ จริงๆแล้วมันคือซอสหรือ soy sauce นะเพราะมันมันอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่ทุกที่มันจะมีขายอยู่อ่ะมีอีกมีอีก โอ้นี่เธอเธอรุ่นน้องสุดหล่อที่ฉันเล็งมาตั้งแต่ต้นเดือนนะ มาคุยกับฉันในวันนี้ อีเพื่อนกระเทยควายมันก็ตอบว่า โอ้ดีดีเธอนะครับ นี่เป็นบทสนทนาที่เจอทุกมหาลัยนะไม่ต้องกลัวไอ้น้องผู้หญิงก็จะบอกโอ้ยแต่เขามาเรียกฉันว่านาก็เลยเสีย self ไปเลย เสีย self เคยพูดไหมครับ ใครเคยพูดเสีย self โดยที่ลึกๆ แล้วไม่รู้ว่ามันจริงๆมันคืออะไร จงรู้ไว้ด้วยมัน self ต้องมีปยาน้อยตามอยู่เสมอนะครับ ทุกครั้ง self ในที่นี้ self myself ตัวฉันเอง เสียไม่เสียตัวเหรอ <gasps> ไม่ใช่ขนาดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ self มาจากคำว่า self confidence ความมั่นใจตัวเอง โอ้โหเอากระโปรงเอาเอาผ้าม่านมาตัดเป็นกระโปรงอันนี้น่าเกลียดจังว้ายเสีย self self คืออะไรไม่รู้แต่ฉันเสียไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็มันก็น่าน่าเป็นห่วงนะสำหรับ สำหรับเด็กไทยหลาย ๆ คนที่ยังยังยังพูดอะไรโดยที่ตัวเองไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของมันนะอันตรายมากในการสื่อสารที่อาจจะผิด ความหมายไปนะครับอ่ะอันนี้ง่ายขึ้นอีกนิดนึง วี ไอ พี อ๋อพี่เต้ห้องคาราโอเกะผมเปิดประจำ <laughs> วี ไอ พี จริงๆแล้วย่อมาจาก ใช่ไหม very important person ใช่ไหม ผมว่าไม่ใช่ วี ไอ พี คืออะไรครับ มันคือ ไม่ใช่ very important person ไม่ใช่ very นะ very important person หลายๆคนกำลังมองที่หน้าที่หน้านี้ โดยที่ไม่พูดอะไรแต่ในใจคิด ดัดจริตไอ้แว่น very กูว่าได้แล้ว มึงไม่ต้อง very อย่างมึงหรอก อะไรก็ว่าไป แต่พี่เต้ถามต่อว่า ถ้า very กับ very มีความหมายเหมือนกันแล้ว เราจะมีรอเรือกับลอลิงในภาษาไทยไว้ทำไมนะครับ เพราะ v กับ w มีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับ very มากๆ very very เหนื่อยล้า เพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอก วี ไอ พี คือ very important person คือบุคคลสำคัญที่มันทำงานมาทั้งวันมันเลยเหนื่อยวันนี้หรอ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไรฮะเถาวัลย์ไว้ปีนกึบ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 อันนี้ไว้กระดกกึบกึบได้ veggie แปลว่าหมวดผัก หรือว่าคนที่ทานมังสวิรัติเราจะเรียกเขาเรียกว่า veggie ริมนู้นฮะคืออาการที่ถูกดึงขอบกางเกงใน เวลาเด็กมันแกล้งกันแล้วเรารู้สึกว่าโลกใบนี้มันไม่ได้กว้างใหญ่ที่เราคิดเรียก veggie นะครับ vent คือระบบระบายอากาศ vent อาจจะ ventilation อะไรก็ว่ากันไป went คือไปมาแล้ว เรามาออกเสียง V พร้อมๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ very เอ่อมันจะออกเสียงไม่ใช่วอแหวน มันจะเป็นลูกครึ่งระหว่างวอแหวนกับเสียง F แล้วฟันหน้ากับริมฝีปากจะโขบกันอยู่แล้วมีเสียงเบาๆ สักสองทีก่อนที่จะพูดพยางค์ต่อไป very ชัดมากจริงๆ คนคนเยอะขนาดนี้ห้องแค่นี้เนี่ย ถ้าออกเสียงถูกต้องมันจะต้องอย่างนี้ละลองดูนะครับ very ยังได้ยินเสียงอยู่ซึ่งไม่ใช่ เราต้องการ very โอเคนะครับ ยิ้มนิดนึงแล้วพูดจะชัดขึ้นนะภาษาอังกฤษ very สุดยอดนะครับ vine veggie vent สุดยอด โอเค อันนี้คือตัวอย่างของภาษาอังกฤษที่ที่ออกเสียงผิดนิดนึงแล้วสำเนียงแล้วความหมายอาจจะหลุดไปได้ แต่ว่ามันจะมีประเภทที่ว่าออกเสียงเหมือนกันเดะเลยเยอะอยู่ อย่างเช่น vain ตัวนี้ฮะคือการทำโดยที่เสียเปล่าทำโดย หรือว่าคนที่หลงตัวเองเรียกว่า vain vain นี้เส้นเลือดดำนะฮะ soar อันอันที่สามนะครับ soar แปลว่าการเหินการบิน sore ถัดไปนู้นคืออาการเจ็บช้ำบวมเป่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ public คือสาธารณะออกเสียงคล้ายๆกัน pubic คือขนบางที่ที่ขึ้นเมื่อเราถึงอายุบางอายุนะครับ chin กับอ่าสองอันนี้ริมนู้นก่อนเลยนะครับ ขออนุญาต S H I N เต็มที่เลยครับน้องๆ chin คนไทยไม่ค่อยมีปัญหาชอช้าง chin นะครับ chin ซึ่งแปลว่าหน้าแข้งนั่นเองนะครับ เพราะว่าคางคือตัวถัดมาก่อนหน้าครับ คือ chin ออกเสียงให้บางกว่า shin เมื่อกี้บางนิดนึง และใส่เสียงเจบางๆ chin Chin สุดยอดนั่นเองนะครับ คือคางนะครับ uh, so my shin hit his shin หน้าแข้งผมไปตีกับคางเขาอย่างเงี้ยเราเราต้องเราต้องแบ่งให้ถูกว่าอะไรไปโดนอะไรนะครับส่วนในการออกเสียงให้ถูกต้อง shoe กับ shoe อันนี้ออกเสียงเหมือนกัน อันนี้แปลว่าชิวชิวไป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 อีกอันหนึ่งคือรองเท้า soul อันที่สามคือวิญญาณ ริมนู้นคือเดี่ยวเดียวหรือว่าฝ่าเท้าก็ได้นะครับ อันนี้คืออ่านว่าอะไรครับ A N G E L อ่านว่า angel ใช่ไหมเสียงเจใช่ไหม soft G ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอันนี้ล่ะครับ angle อ้าวกอไก่ซะเลยเฮ้ยพี่เต้ขาแล้วหนูจะจำยังไงคะนอหนูและคอควายต่างเป็นอักษรต่ำนะครับนอสระอำอ่านว่า นำคอควายสระอำอ่านว่า คำคอควายสระอำไม้โทอ่านว่า คำนอหนูสระอำไม้โทอ่านว่า น้ำ ไม่น้ำนะเว้ยน้ำ ฝรั่งก็ไม่เข้าใจทำไมเมื่อกี้มึงยังคำเลยตอนนี้มันน้ำทำไมวะ แต่มันก็ต้องเรียนรู้กันไปใช่ไหมหลักการเดียวกันเนี่ยเออเออนี่เนี่ย angel อันนั้น angle รู้แล้วกันโอเคพี่ได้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 นะฮะจริงๆมันคงมีที่มากว่านี้แต่ผมคงไม่ว่างพอที่ไปสืบนะครับ pier อันริมนี้คือท่าเรือ peer สุดนู้นคือ เพื่อนร่วมงานคนในระดับเดียวกัน เราจะเจอคำอย่างเช่น peer pressure ริมนู้นนะ ไม่ได้อยากโดดเรียนเลย อยากจะมาฟังพี่เต้ใจจะขาดมีไหมอย่างเงี้ยแต่เพื่อนมันชวนโดดเอาไปก็ไป peer pressure เพื่อนๆกดดัน อันนี้ก็มีให้เห็นอยู่เป็นตัวอย่างนะครับอ่ะ พี่เต้จะหยิบมาสักสองตัวนะฮะ soul กับ soul มาแตกต่อ นะฮะว่ามันยังมีอีกหลายคำมากที่ใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างเช่น เด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาไอ้พี่เต้ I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  have no money so I sold my dog. พี่เต้ฉันไม่มีเงิน ฉันจึง sold my dog ฉันจะเอาหมาไปเย็บ มันก็ไม่ได้เงินขึ้นมา เอาไปหว่านข้าวบ้านเมืองนี้เขาใช้วัวใช้ควายกันนะ มันเอาไปทำอะไรวะหมา โอ้